ขึ้นไปก็หมดไม่มีต้องให้นั่งแค่นี้มาเลยมาแล้วไปในกระเป๋ากเปาเลยครับเอาไปด้วยไม่ต้องขึ้นอะไรผาดพูนนะน้องกำลังเตรียมซ้ออยู่เอ้ยไม่เยไม่าแล้วมาแปดูอ่าแล้วก็ชูมากรนอชูไปชูะเทศไทยมากรนอไปไปเอาขึ้น่อยขึ้น่อยไปเลยพี่

ดลตรงเนี้ย้แค่นี้พอองหลักนพี่เฮ้ม่ได้ไดน่ี่จะพับบอกให้พ <Hels ing> ับเยะับ้นแค่นี้้พับหลักมันเฉยนะถ้าพับักไม่หดอไม่แค่นี้ผมมีรูปถ่ายอยู่ก็จะขืนคาไว้ให้คานหีด้วยช่ป่ะเจ่ไม่ทำ สาไ้ม่กล้าขึ้นตรงนี้เดูกลอยกเขาไปกล้าขึ้นหรอโอ้ยไปดูไกลนะมันกว่นี้อีกี่บอก่ารมาเล่นแฟงผมไล่สามสิบ่กันที่เรา ขึ้นตนีขึ้นขึ้นเว่าไ่อแวไปเจบไปเจบขาบ้าขอพิจารลงไปแล้วมันล่วงอะของพิหายเออของพิไม่ใงเรา้น กันใจกันใจกว่าจะขึ้นให้กลับไปเดี๋ยวตอนจอดไปนั่งขุดตรงนี้อยู่ทางขึ้น